มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ตำแหน่งครูคศ.1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านเปียมตะลวก ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเพชร เกิดวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2510 อายุ 53 ปี 4 เดือน ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 94 หมู่ 4 ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติทางการศึกษา พุทธศักราช 2529 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนปรางกู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดบ้านละกา ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ.1 เมื่อวันที่ 31 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านเปี่ยมตะรวก รวมระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง 7 ปี 4 เดือน ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ปฏิบัติการสอนดังนี้ เป็นครูประจำชั้นปฐมวัยปีที่ 1 อายุ 3-4 ปี จัดกิจกรรมการเรียนรู้ 6 กิจกรรม คือ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา รวมชั่วโมงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านเปียมตะลวก ปฏิบัติหน้าที่แผนงานของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินและงานพัสดุ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน รับผิดชอบโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ปฏิบัติงานอื่นตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการน้ำส้มคั้น โครงงานส้มตำ โครงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โครงการฟันสวยด้วยมือหนู การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ตระหนักดีถึงการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตามกฎวินัยของโรงเรียน ปฏิบัติงานราชการตรงตามเวลา ปฏิบัติราชการเต็มเวลา เต็มความสามารถ 1. การมีวินัย ด้านการมีวินัย ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา เสียสละ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดี แก่นักเรียน และผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน พึงระลึกเสมอว่า การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้ที่พบเห็น เกิดความประทับใจ และนำไปปฏิบัติตาม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพ การดำรงชีวิต ที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านการแนะแนว จะส่งเสริมและให้กำลังใจ ให้คำยกย่อง ชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน กิจกรรมทางวิชาชีพ และวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในงานพัฒนาวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ในฐานะเป็นครูตระหนักดีว่า การเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ และวิชาชีพ มีการวางแผนและบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเวลาเพื่องานราชการ โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นอกจากพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีเมตตา เสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ ประยุกต์หลักสูตร และพัฒนาหลักสูตรขึ้นใช้เองในสถานศึกษา ให้เหมาะสมกับชุมชน และท้องถิ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ตามสภาพเศรษฐกิจและสังคม จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการศึกษาทั้ง 4 ด้าน พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามวัย ซึ่งสมดุลทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษาและชุมชน เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการจัดทำสาระการเรียนรู้ หลักสูตรท้องถิ่นของสถานศึกษาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาจัดการเรียนการสอน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ 2 การบริการที่ดี ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน มีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐาน เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุน ประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับผู้เรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ 3 การพัฒนาตนเอง ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่ทำให้เกิดการพัฒนา การเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย อันได้แก่ การเข้ารับการฝึกอบรมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อและเอกสาร การเข้าร่วมนิเทศการสอน ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกครั้งที่มีโอกาสกับเพื่อนร่วมงาน สมรรถนะที่ 4 การทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ของทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆ ของทางชุมชน เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมวันไหว้ครู เป็นประจำ มุ่งแสดงความคิดเห็นแก่บุคลากรภายในองค์กร และเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ สมรรถนะที่ 5 การออกแบบการเรียนรู้ ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน 6 กิจกรรมหลัก ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง คิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ พบคำตอบด้วยผู้เรียนเอง ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบนวัตกรรมที่ใช้ในหลักการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียนอยู่เสมอ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบสร้างนวัตกรรม จัดกิจกรรมรักการอ่าน และมีมุมหนังสือให้แก่ผู้เรียน จัดระบบการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาความเป็นเลิศของนักเรียน สมรรถนะที่ 6 การพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมนอกเหนือจาก 6 กิจกรรมหลัก ตามหลักสูตรปฐมวัย ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เช่น กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น นั่งสมาธิ การบำเพ็ญประโยชน์ ตลอดจนการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนทุกด้าน รู้จักเข้าร่วมกิจกรรมและทำงานร่วมกับผู้อื่น ตลอดจนฝึกความมีระเบียบวินัย สมรรถนะที่ 7 การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูจินตนาพงษ์ชนะวัน จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความสำคัญ เอื้อต่อการส่งเสริมความใคร่รู้ ความสนใจของผู้เรียน จัดมุมประสบการณ์สำหรับเด็ก ได้แก่ มุมหนังสือ ฝึกนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านภาษา ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์